สัตว์
ประเทศอะไรกันนะ
ครับครับ
ไอ้เหี้ย
ประเทศอะไรกัน
สู้ไม่ได้แล้วมันร้องช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แล้วกด save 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 ได้
ฮะ
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้เสื้อลายเข้าแล้วไอ้เสื้อลายว่ะไอ้สักอะ แม่งตัดทรงผมเหมือนกูด้วยไอ้เหี้ย
อยู่ประเทศอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยสัตว์กระจอกบัฟด้วย
อุ้ยเด็กเด็กหัดปั๊บอะ
เด็กหัดบัฟสู้ไม่ได้แล้วร้อง
ไปแทงยาวดิเบส
เฮ้ยจะโดนกูจะโดนกูจะโดน แทงยาวงั้นกูจะโดนขี้ เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่กูลืม
เออเอาดิ
วายอีหมอบ เอามันพี่อีหมอบมัน เอาเอา
เยอะกว่าทีละคน
อู้จะอีโมดแล้วพี่ อีโมดมาละมันนี่ดิ มันนี่ดิอ่ะกูเล่นไม้ด้วยอ่ะ
เด็กพ่อไง
พ่อ แกกับพ่ออีกเฮ้ยอ่ะ
แต่จูจูจูไม่ได้อย่างเงี้ยว่ะ
เอ้ากูตีเพื่อตัวเอง
เอาไปดิพี่ไอ้ไอ้นี่ก็ไม่ใช่พวกเราไอ้หัวชมพูอ่ะ
อะไรอ่ะอีบทสองเลยเหรอ่ะ
หัวแดงนี่ อะไรมาบัฟพี่บังบัฟพวกกูได้อย่าอย่าบัฟพี่บังไอ้สัตว์
เอ้ย
ว่าจูไม่ได้อย่างเงี้ยอะไรวะเนี่ยพี่ดูหน่อยดิ
ทักโรจิ
เฮ้ยนัวเกินนัวเกิน
ใส่นัว ใส่นัวไปละ
ตีกัน
พี่บังดูให้หน่อยมาจูไม่ได้อย่างเงี้ยเนี่ย
เออกูซ้ำศพด้วย
เอาดิ
พอยเหลือหนึ่งมึงปรับให้พอยเป็นศูนย์ศูนย์ดิ
เอาดิ
อะไรรูปเลย
เฮ้ย เฮ้ยลุกเฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิมันดูเป็นเซิร์ฟที่เลือนอ่ะอย่าอย่าอย่าขอร้อง
ไอ้เหี้ยมัน เฮ้ยมันเรียกกำลังเสริมมันเรียกกำลังเสริม
ไม่ค่อยก่อถนนเลยว่ะ
อุ้ย
เกาะถนนสี่จุดห้าสี่จุดห้า
พี่พี่พี่มาดิ เฮ้ยเออ
ไอ้ดีโง่
ค้าง spacebar ปล่อย
ตายจ้ะ
W ด้วยนะกด shift ค้างด้วย ไม่คลิกขวาค้างไปเลยก็ได้คลิกขวาค้างไปเลยก็ได้
นี่ซ้ำศพได้
เดี๋ยว
อุ้ยมันไม่ได้มันจะงัก
เอาไอ้ตีกูโอ้ย
เนี่ยมันยังไม่ได้อะโดนตัด
โอ้โหย
เออ โดน
ไอ้มันมาต่อพี่มันมาต่อเอามาดิ
กูกินข้าวอยู่
<laughs> ไม่เห็นมีใครบัฟมันเลยนะ ไม่บัฟเลยนะ
เราไม่มันเราไม่เลี้ยงไงเราไม่เลี้ยงไงให้มันเลี้ยงไป
ใช่ มัน ใครบัฟมึงวะ
วิ่งมาดิ
<laughs> ไม่ตอนแรกกูเปลี่ยนชุดอยู่ใช่ไหม
เฮ้ย นี่แน่ มันอย่าเพิ่งคลิกดิอย่าเพิ่งรีบคลิกขนาดนั้นก็ได้ ต้องปล่อย W ด้วยนะปล่อย W คลิกขวาค้างไว้เลยอ่ะปล่อยคลิกขวาคลิกขวา
ปล่อย W ใช่ไหมปล่อย W ไม่ให้เป็น
ไม่มึงคลิกขวาค้างไว้เลยคลิกขวาค้างไว้เลยกด
ต่อเนื่องใช่ไหม
อือตาย
ชิปค้างไว้ได้ปล่อย
กูคลิกขวาตลอดอ่ะ
มาดิ
เดี๋ยวกูต้องเลือกกด
เออคลิกขวาค้าง
W ใช่ไหม
มันเซปั๊บปล่อย W คลิกซ้าย spacebar แค่นั้นอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยนี่ดิมันใส่หน่อย
ไปโชว์เด็ดเออ
ควยขยะพ่อตายยัดแม่
โอ้โห อย่างเลือนเลย
กะลีชาติหมาแม่
กูชอบมึง
โอ้จอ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 
กูชอบกูชอบเอามาเอามา
ไอ้เบสตีอีกดิเบสตีอีกดิ
ไอ้พวกโง่ ตีแค่ ตีตีดิตีตีดิตีเพื่อนมึงต่อดิ โง่ไม่ต้องมาทำฟอร์มไอ้โง่ตีกันต่อ
ตีต่อ
กระจอกกูบอกคำเดียวกระจอก
เย็ดกระจอกว่ะเอาไปดิ
จอก
เบสไม่รู้กูบูทเลยล่ะไอ้เชี่ยนี่
เอาละเอาละมากูมาแล้ว
มาดิควาย อ้า
เฮ้ยมีคนบัฟอ่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แตกไปโง่
แต่ไอ้โง่
ที่เราก็ของจริง
เฮ้ยห้าห้าสิบละ ห้าห้าไปปะ
เอาเลยพี่ อ่ะทำไมมัน
เห็นบอกพี่ใช่เหรอ
ไม่โทษ
อ้า อ้า
มีกูอีโมดได้เลยนะตา
หึ
โอ้โหว่าแล้ว ข้าได้บัฟ
มาดิวิ่งมาหากูดิมึงอะ
บัฟอย่างนั้นนะชอบดีวะ ไอ้กูไม่ถืออาวุธมาเลย
อะไรไอ้เหี้ย
วายวาย
ไม่ใช่แทงกูตายจะเป็นเหี้ยดิ
มาดิไอ้เหี้ย
วายพ่อวายแม่งอะลูกกะหรี่ยัดแม่
แวดพร้อมเปล่า แวด
อย่าดอก
อุ้ย
แวด
อ้าว
แวด
กูตุยกูตุย
บัฟอ่ะ
ไม้มึงยังแพ้กูเลยไอ้ควาย
แวดถือมาเช
เฮ้ยอะไรวะ
ถือมาเชไม่ได้เหรอเซิร์ฟ ไอ
จอกไอ้สัตว์ลูกกะหรี่ยัดแม่ชาติหมา
อันเนี้ย
แม่งหนีไปมีชู้ไอ้
เฮ้ยกูจะ
หมาไอ้เหี้ยเนี่ยกูชอบ
โอ้โหลูกมาขี้กูขี้อย่างเดียวสุดละ
ไม่เห็นมีใครบัฟมึงเลย
ให้มันบัฟไปมันเดี๋ยวว่าให้มันบัฟไปคนเดียวเออให้มันบัฟไปคนเดียวก็พอ
นั่นแหละไม่ไม่เห็นมีใครบัฟมันเลย
ไม่รู้
ในกูยกมือนะกูซื้อของนะเนี่ยมันจะตีกูไหมเอาดู เขายังบอกอยู่ว่าห้ามตีมั่วมันมาตีกูมั่วกูแต่งตัวอยู่ขวางทางเหี้ยอะไรทางตั้งเยอะแยะ จะโดนขี้หัวตอนไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ย
มึงตีเสีย
โดนกู
เฮ้ยโอ้โหไม่อยู่ใกล้ว่ะ
เฮ้ย
หาแม่มึงอะ
เดี๋ยวเราบอก กูไม่เห็นรับมึงเลย
โดนกูอีโบบ่อยอะเลยโดนอีโบบ่อยอะเลยโดนกูอีโบบ่อยอะเลยเป็นร้อนนะ ใช่ปะ
แม่มึงอะ
พูดเพลง อ่ะมันตีกูอะ
อย่าทืบแม่
หัวตูดหัวตูด
โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยเกี่ยวกันเองแน่นอน
โอ้
หัวตูดหัวตูด
คือแบบหนักเลยอะไรเงี้ย
มาละ
มันดีว่ะเลยมันดีเลย
หัวตูดหัวตูด มึงมาตีกูดิ
โอ้วิ่งไม่ถึงอะ
กี้ยังไงนะ
หัวตูดหัวตูด
หัว
เอาลงมา
มันหัวร้อนแล้วมันหัวร้อนแล้วบัฟมันเอาหัวร้อนแล้วเนี่ย
เฮ้ย หายซ้ายลงมา
กูมีกันสองคน จะฆ่ากูได้กูจะปั๊ม อะไร
แล้วพี่ตีผม
เกี่ยวกัน
ไม่มา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร ไอ้ตามันจะจ้วงกูขึ้นมาทำไม เกี่ยวไหมกูโดนดีโมด
นี่อะไร
ไอ้เหี้ยกูอยากชอบมันเลยวะ
มาดิ มันมั่วเกินอ่ะไอ้เหี้ยมาดิ
เราไม่ต้องมันยืนนิ่งยืนนิ่งไม่ต้องไม่ต้อง
เขาเล่นว่าเขาเล่นว่าเฮ้ยอย่าทำ
ไม่
เออพี่บอกว่าใจเย็น
อือ
เล่นต่อไหมครับ เอาไอไอหัวดำวิ่งหนีหัวดำวิ่งหนี
เฮ้ยจะ ปล่อยมันไปไม่ต้องวิ่งเนี่ย
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ คนละคน
มันไปเรียกพวกมาแล้วไปเรียกพวกมาแล้ว
พวกเดียว เฮ้ยทำไมกูพูด สวยต้า
เออแค่กูเหี้ย
เออสวยต้าสวย
กูจะทำยังไงดีวันนี้ มาดิมาดิ
ฟันไม่โดนว่ะ
สัตว์เย็ดแม่ลุย
เฮ้ยบูธตกน้ำ
ลูกมาลูกมาเล่นผมเลยอ่ะลูกมาเล่นผมเลยอ่ะ
อีตลกดี
เฮ้ยเอาพี่วางเอามาดิพี่วางเอามาดิหนึ่งหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งมาจากหนึ่งหนึ่งอะเอามาดิ
ไม่โคตรมันนะไอ้อะ
ไปไปนะไอ้ดอกจะมานะ
ไอ้เราจะมาแล้วเหรอ
ห้าที
ทอยเขาหรือยังจบหรือยังนี่
ห้าที
เขาอยากใส่ไม้กับมันวะ เบ๊ะเอาพี่บังให้เขาหนึ่งคน เล่นกันเองเลยเหรอ
ไม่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 นั่นวะแต่กันเลยเล่นไปเล่นไปเล่นเล่นมั่วครับก่อนดิ
เฮ้ยอีโมดกูไอ้ต้า
อ๋อไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
มาเรียกพวกมาเรียกพวก
ไอ้เชี่ย มึงจะบูทมาใส่กันทำไมเนี่ย
กูจะตายกูจะตาย
ไอ้เรากี่ โมงห้านาทีพี่ทอยจบหรือยัง
ไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปแล้ว
ต้องเล่นแล้วมั้ง น่าเบื่อ เบ๊ะ เบ๊ะ ตาจะบูทกู
เฮ้ยเหี้ยไม่ได้
เฮ้ยเชี่ยบูทใส่กู
ตายไม่โดนวะไม่กี่โมง
เฮ้ยมาเรียกพวกมาเต็มเลยเว้ย
เชี่ยโดนกูกี้โดนกูกี้ ไม่ไม้ตีไม่กี้โอ้โหไม้ตีไม่กี้ก็บีดอ้าวไอ้เหี้ยเล่นยังไงอ่ะ
นั่น เดี๋ยวคืนนี้
ตากูจะฆ่ามันอย่าพึ่งตาอย่าพึ่ง
โอ้ใจเย็นใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
ทำไม
กลัวกูเลย
ทำไมไม่ขี้หัวมันไปขี้หัวพี่ปังเฉยเมื่อกี้
เมสแจ้งแอดไปจบไอ้เหี้ยรำคาญละไอ้เด็กเหี้ยเนี่ย
ไม่ต้องรอพี่ไม่ต้องหรอก
ติดกันนะ
เออ
โกโปดิโกโปดิพี่โกโปดิโกโปดิ
ไม่ต้องหรอก
โกโปแล้วก็
เฮ้ยถ้ามึงอีโมดได้มึงอีโมดไปแล้วนะเพื่อนจริงๆ
โกโปรใช่ไหมได้เดี๋ยวจัดได้เดี๋ยวจัดได้
โอ้กูตายอ่ะ
คือมันเป็น training มันไม่ควรจะบัฟกันอะ
วัดไม่ควรได้ดีอยู่แล้ว
มันไม่ใช่เซิร์ฟว่าซึ่งไงมัน เฮ้ยอีโมดกูได้ไง
เออ เอาดิ เย็นเย็นเย็นกว้างว่ะ
พูดกันดีๆก็ได้นะ เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูอีโมดไปอ่ะไม่ใช่ บัฟผิดคน เฮ้ยให้มีดกับมันดิพี่มีดกับมันดูดิมีดกับมันดูดิแล้วมีดกับมันดูดิ
ยังไม่จบไล่ไอ้ดิ
รู้แล้ว
เดี๋ยวมันมันสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
ฮะ
มันสู้ได้ไหม
ตาย
รู้แล้ว
เฮ้ย บัฟไม่หยุดเลยว่ะ นี่ไงไปเล่นกับพ่อโอ้โหเกินไปมุ้ย
เย้เย้
เอ้า
มันตึงขึ้นแล้วว่ะไอ้อะพลังผมหมดแล้ว
มาได้เปิดโปรหรือเปล่า พลังแข่งกัน
เอ้า
ไอ้เหี้ยไม่ไม่ให้กูควักอาวุธเลยได้ตัดมาดิ
แม่เจ้าพี่
ไม่ตายควาย
จริงๆไปเล่น airdrop ก็ไม่ได้สนุกนะ
ไอ้พวก
ทำไมต้องมาแทงผมด้วยอ๋อ
เล่น airdrop
ตายเลย
ยักหลังไปเดี๋ยวพวกโง่พวกโง่ยักหลังไปเดี๋ยวควาย
เล่นไม้บ้างดิ
เล่นมาครับเล่นมาครับ ฮัลโหลครับ เล่นไหม
กับกูดิไอ้เหี้ยมาดิ
ไอเด็กนั่นปากแซ่บที่หายเลยเหี้ย
ไอ้ก็เล่นดีเสือดิมึงอะกาลาเทศะบ้าง ไม่กูเล่นกับมึง
ไอ้เหี้ย
ไม่กูเล่นกับมึง ได้เดี๋ยวกูเล่นกับมึง
ควายใจเย็นเด็กหนุ่มไอ้แก่สัตว์มีเรงอ่ะพ่อ
เว้ย ไอ้ใจรวยขี้หัว
ไอ้เหี้ยสนุกดีว่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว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  มันทำไมมันเป็นโซนนัวไปแล้ววะ
แต่เราไม่ต้องเล่นแล้วเราเนี่ยเล่นดีดีกว่าวันนี้
มึง ตัวทีมึงกูไม่ให้ค่ามึงไอ้น้อง
อะไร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 หลุดมาแล้วขี้อ่ะ
ไอ้โดนกูเตะตาย ไอ้เง่าเลย เฮ้ยใครลุมมึงวะต้า
โอ้ยไอ้เหี้ยตีกูแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยทำไมผมหลุดอ่ะ
เอ้า เอ้า
ไอ้เหี้ย
จะให้กูไปเล่น airdrop หรือไง
อะไรอะ ชัดดาว
อ๋อจบ
เดบเบิลเซตติ้งชัด